ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต
เสียงสะอื้นร่ำไห้ ปานจะขาดใจ และภาพน้ำตาที่ไหลท่วมแผ่นดิน ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจบการประกาศของนายกรัฐมนตรีเรื่อง การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ยังเป็นภาพที่อยู่ในห้วงความทรงจำอันแสนเจ็บปวดในหัวใจของปวงพสกนิกรชาวไทยไม่รู้ลืม ถึงความสูญเสียครั้งใหญ่หลวงในชีวิต การสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของปวงชนชาวไทย แต่ถึงกระนั้นในห้วงเวลาแห่งความโศกเศร้า เราได้เห็นน้ำใจที่คนไทยเอื้อเฟื้อต่อกันและกัน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม รวมถึงประชาชน ต่างนำอาหารเครื่องดื่มมาแบ่งปันกัน ช่วยบรรเทาบรรยากาศความเศร้าและความเหนื่อยล้าได้ ภาพแห่งความอาลัยรัก ความจงรักภักดี และความศรัทธาเทิดทูนของปวงพสกนิกรชาวไทย ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นศูนย์รวมของดวงใจชาวไทยทั้งชาติ ได้ประจักษ์ต่อสายพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอด โดยทรงรับรู้จากพระราชหฤทัยของพระองค์ ถึงพลังน้ำใจ พลังความรักอันประเสริฐสุดของประชาชนชาวไทย นับตั้งแต่วันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เสด็จสวรรคตจวบจนทุกวันนี้ เพื่อทรงสนองตอบต่อความรักและน้ำใจของปวงพสกนิกรผู้มีจิตใจภักดิ์ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณให้แก่ประชาชนทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วมถวายความอาลัยรัก น้อมส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยการจัดตั้งจิตอาสาเฉพาะกิจ งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพขึ้น เพื่อเป็นการรวมพลังความรัก พลังน้ำใจของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่จะน้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก่อนเสด็จสู่สวรรคาลัย ยังความปลาบปลื้มปิติยังหาที่สุดมิได้ แก่พสกนิกรชาวไทย โดยกิจกรรมจิตอาสาเฉพาะกิจนั้นเป็นการสานต่อพระราชดำริของโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ อันเป็นโครงการที่ประสบนิกรชาวไทยทั้งประเทศได้ทำความดีร่วมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยทรงเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน ด้วยการทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ หน่วยราชการต่างๆ และประชาชนผู้มีจิตอาสา ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่รอบเขตพระราชฐาน อันเปรียบเสมือนบ้านของพระองค์ท่าน ก่อนที่จะขยายพื้นที่บรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมในเขตชุมชน ปัญหาการจราจร และอื่นๆในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และจังหวัดต่างๆ พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้หน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน รวมถึงเพื่อให้ทุกคนมีความสมัครสมานสามัคคี มีความสุข และประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยแบ่งงานจิตอาสาออกเป็นสามประเภทได้แก่ งานจิตอาสาพัฒนา งานจิตอาสาภัยพิบัติ และงานจิตอาสาเฉพาะกิจ กองทัพอากาศดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเป็นประจำทุกเดือน ในพื้นที่ส่วนราชการ ชุมชน การพัฒนาคูคลองและศาสนสถาน หรือในวโรกาสสำคัญต่างๆ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีหน้าที่รับผิดชอบ ดูแลพื้นที่ด้านทิศเหนือของกรุงเทพมหานคร มีการบูรณาการทำงานร่วมกับสำนักงานเขตดอนเมือง สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร จังหวัดปทุมธานี และสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง โดยกองทัพอากาศได้รับมอบหมายจากศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ให้รับผิดชอบในการพัฒนาคลองจำนวน สามสิบหก คลอง แบ่งเป็นคูคลองในพื้นที่เขตดอนเมืองจำนวน สิบเจ็ด คลอง คลองในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีจำนวน สิบสี่ คลอง และคลองในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีจำนวน ห้า คลอง สำหรับการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่รับผิดชอบ ร่วมกับหน่วยงานและประชาชนจิตอาสาได้แก่ การสำรวจพื้นที่คลอง การเก็บขยะผิวน้ำ การเก็บขยะบริเวณโดยรอบพื้นที่ ใส่ปุ๋ยต้นไม้บริเวณพื้นที่ปลูกต้นไม้ และการตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณโดยรอบ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาได้ร่วมมือกันจัดโครงการดังกล่าวกับภาคีเครือข่ายจำนวน ยี่สิบสอง ครั้ง และได้ดำเนินการจัดอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือนจนถึงปัจจุบัน และสำหรับสถานการณ์ล่าสุดกับการสนับสนุนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับสถานศึกษาในพื้นที่ของกองทัพอากาศ โดยกองทัพอากาศจะใช้ขีดความสามารถทางด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ต่างๆเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกคนมีความมั่นใจในความปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ตลอดจนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดสวยงามถูกสุขลักษณะต่อไป นอกจากกองทัพอากาศจะได้จัดกำลังพลเข้าอบรมหลักสูตรจิตอาสาพระราชทานเช่นหลักสูตรหลักประจำหลักสูตรพื้นฐานและหลักสูตรพื้นฐานภาคโดยได้ดำเนินการคัดสรรกำลังพลของกองทัพอากาศจากทั่วประเทศผู้เป็นผู้ที่มีทัศนคติที่ดีต่อชาติต่อสถาบันมีความสมัครใจเป็นที่ยอมรับขององค์กรและมีความเสียสละคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม กองทัพอากาศยังได้สนับสนุนให้กำลังพลที่สำเร็จการอบรมให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นวิทยากรเพื่อเสริมสร้างอุดมการณ์ในการรักสถาบันชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชนตามพระราชปณิธานอีกด้วยเช่นสนับสนุนการบรรยายขยายผลในหัวข้อสถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทยให้กำลังพลกองทัพอากาศทั้งในที่ตั้งดอนเมืองและนอกที่ตั้งดอนเมืองรวมถึงการเป็นวิทยากรประจำนิทรรศการของกระทรวงกลาโหมในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติต่างๆด้วย กองทัพอากาศได้จัดกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมเฉพาะกิจร่วมกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆในห้วงที่ผ่านมาดังนี้ กิจกรรมเชิญถุงพระราชทานมอบให้กับประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กิจกรรมฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า กิจกรรมมอบสิ่งของพระราชทานหมวกผ้าพันคอให้กับกำลังพลของกองทัพอากาศและการร่วมดูแลประชาชนในกิจกรรมต่างๆตามวาระ ตามที่หน่วยราชการในพระองค์ได้จัดให้มีการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานเสร็จสิ้นไปแล้วจำนวน สี่ รุ่นนั้นโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้กำหนดให้มีการเปิดหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคเพื่อเป็นการกระจายพื้นที่การฝึกหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ไปตามภูมิภาค โดยกำหนดให้กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกองทัพภาคที่หนึ่ง กองทัพภาคที่สอง กองทัพภาคที่สาม และกองทัพภาคที่สี่ เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดตั้งศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค กองทัพอากาศร่วมกับกองทัพภาคที่สาม ได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการจิตอาสาในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ โดยใช้พื้นที่กองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่ตั้งศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคสาม และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้า ที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นในศักยภาพของกองทัพอากาศ ที่จะสามารถทำงานสนองพระองค์ ในการที่จะเป็นสถานที่ผลิตจิตอาสา เก้า ศูนย์สี่ เพื่อดูแลและรับใช้พี่น้องประชาชนของพระองค์ต่อไป กองบิน สี่สิบเอ็ด ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นศูนย์ฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม โดยกำหนดเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง รุ่น ด้านหลักสูตร โดยแบ่งเป็น ห้า หมวดวิชาได้แก่ หมวดวิชาที่ หนึ่ง การพัฒนาบุคลิกภาพ หมวดวิชาที่ สอง วิชาอุดมการณ์และสถาบันพระมหากษัตริย์ หมวดวิชาที่ สาม องค์ความรู้ด้านจิตอาสา หมวดวิชาที่ สี่ องค์ความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหมวดวิชาที่ ห้า การศึกษาดูงาน ด้านอาคารและสิ่งปลูกสร้าง ดำเนินการตามแบบประเมินของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ซึ่งอยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบของกองทัพอากาศ โดยทำการปรับใช้อาคารของกองพันอากาศโยธินกองบิน สี่สิบเอ็ด เป็นศูนย์ฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม มีการดำเนินการอย่างครอบคลุมทั้ง สาม ส่วน คือสายช่างโยธา สายสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ และสายพลาธิการ ภายในพื้นที่ประกอบด้วยอาคารกองอำนวยการ ลานรวมพล ห้องเรียนและห้องรับรองวิทยากร ห้องน้ำอาคารเรียน โรงอาหาร โรงนอนชายและโรงนอนหญิง ห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง ร้านค้าสวัสดิการ และสนามฝึก ซี เอ็ม เอส ตลอดระยะเวลาการครองราชย์ของพระองค์ พระราชกรณียกิจต่างๆ เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแล้วว่า พระองค์ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธานที่ทรงพระราชทานไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้เกิดการรวมพลังแห่งความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่า อันนำมาซึ่งความสุขและประเทศชาติ มีความมั่นคงอย่างยั่งยืน กองทัพอากาศเราจะรักษาสืบสานและต่อยอด พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานแก่พสกนิกรชาวไทยตลอดไป